ตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะ ที่แรกที่จะมาเที่ยวก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ขอนแก่น ผมหน้าม้ากลายเป็นหน้าม้าละ ไม่รู้เปิดหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนไม่มีที่จอดรถข้างในเลยนะ อาจจะต้องเดินเข้าไป เดี๋ยวไปถามเขาก่อน
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขอนแก่นก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่รวบรวมสงวนรักษาและจัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุอันเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติในเขตตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 20 บาท ส่วนจัดแสดงที่ 1 จะเป็นส่วนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ จะจัดแสดงเรื่องราวในอดีตของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมสำคัญแห่งหนึ่งของภาคอีสาน นับตั้งแต่แหล่งโบราณคดี นั่นนี่โน่นต่างๆ แล้วก็จะมีส่วนจัดแสดงที่ 2 สมัยประวัติศาสตร์แรกเริ่มและวัฒนธรรมธาราวดีนะ มีส่วนจัดแสดงที่ 3 วัฒนธรรมเขมรโบราณ ศิลปะเขมรที่พบในประเทศไทยต่างๆ มีวัฒนธรรมล้านช้างสมัยรัตนโกสินทร์ ห้องพื้นบ้านอีสานอันนี้ต่ายเดินแล้วไม่เห็นนะ แล้วก็จะมีเป็นโซนด้านเดินออกไปข้างๆพิพิธภัณฑ์จะเป็นอาคารจัดแสดงใบเสมา ตรงนี้จะมีภาพสลักเล่าเรื่องและมีจารึกศิลาจารึกชิ้นส่วนประติมากรรมหินทราย มีอายุมากกว่า1,000 ปีขึ้นไปเลย มาถึงขอนแก่นแล้วก็ควรที่จะมาที่นี่นะ เป็นจุดไฮไลท์ที่แรก ร้านอาหารที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะชื่อร้านตำกระเทยสาเกตนะ ถ้าขับรถออกมาจากสนามบินขอนแก่นก็จะอยู่ใกล้ๆเลย ไม่ได้ห่างไกลจากสนามบินขอนแก่นเท่าไหร่ ที่นี่ก็จะเป็นร้านที่ popular สำหรับจังหวัดขอนแก่นเหมือนกัน บรรยากาศนี่คือ สวยงามธรรมชาตินะ มีโซนแบบด้านนอกนั่งชมวิวธรรมชาติหรือจะนั่งในโซนห้องแอร์ก็ได้ อาหารก็มีครบนะ อาหารส้มตำ อาหารทั่วไปขนมจีน ขนม เครื่องดื่ม มีครบเลย เบเกอรี่ก็มีนะ ราคาก็ประมาณนี้ มีเลข 3 ตัวอะไรอย่างนี้ อาหารจริงๆก็ที่สั่งมาเยอะกว่านี้นะ อันนี้ถ่ายเฉพาะบางอย่างละกัน จุดที่ 3 ที่ต่ายมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นตรงนี้จะต้องมาสักการะนะ ศาลหลักเมืองขอนแก่น ใครมาขอนแก่นก็ต้องมาสายมูนะ มาเคารพมาไหว้ องค์ศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นที่นี่นะ ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหนตุ เสียดายกล้องนี่คือแบบว่าไม่เห็นดวงจันทร์นะ ซูมไม่ได้ไม่ไกลไม่ใกล้ โรงแรมที่ต่ายพักโรงแรม The S Box Condotel นะ ที่นี่เขาก็จะมีแบบ อาคารในหลายๆส่วน เขาทำเป็นคอนโด แล้วก็อาคาร C ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นโรงแรมนะ ราคาก็ไม่ได้แรงมากก็ใบเทาใบหนึ่งแล้วก็มีแบงค์แดง 2-3 ใบ ก็จองผ่าน แอปดังนะ ห้องก็โดยรวมก็คือห้องก็ดูใหม่ดูสะอาดเป็นเตียง king size ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำร้อนดูใหม่ มีแบบสบู่มีอะไรให้ครบเลย feeling แบบ เหมือนอยู่คอนโดอะ เจ๋งๆห้องกว้างอะไรอย่างเงี้ย มีโซฟา มีระเบียงนั่งดูทีวีมุมทำอาหารก็มี
ก็จะมาพูดถึงแบบว่า ขึ้นเครื่องสนามบิน ทุก ล่าสุดก็บินที่ สนามบินดอนเมืองใช่ไหม เรื่องการจอดรถเราก็ไปเล่นในแอป Trip แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เรื่องที่จอดรถ ก็ ที่นี่เขาก็มีบริการแบบ นำรถไปจอดแล้วก็มีคนเขาขับรถของเราไปจอด ที่อาคารจอดรถให้อะไรอย่างเงี้ย ราคาก็พอๆกับที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะ เขาจะชื่อว่า Valet Parking บริการจอดรถดอนเมือง แต่การจองนี้จะต้องแบบเข้าไปใน Facebook เพื่อที่จะทำการ Booking แล้วก็พิมพ์ เลขทะเบียนรถ แล้วก็ชื่อผู้จอง แล้วก็วันที่เราจะนำรถเข้าจอด เขาก็จะมี AI ตอบอัตโนมัติ ไม่แน่ใจว่า AI หรือว่าพนักงานตอบนะ ว่าเนี่ยทำการจองเรียบร้อยแล้ว พอเรามาถึงเราก็ ดูเที่ยวบินว่าเราบินไปต่างประเทศหรือว่าจะบินภายในประเทศ แต่เรามองว่าถ้าเราไปต่างประเทศแล้วไปเกิน3วันน่ะ ถ้าแบบไปฝากรถอย่างเงี้ย มองว่าไม่คุ้มนั่งแท็กซี่ไปกลับน่าจะคุ้มกว่า ก็อาจจะราวๆแบบจากบ้านมาสนามบินดอนเมืองก็อาจจะแบบไปกลับ 600-700 หรือ 800 อย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นจาก บ้านไปสนามบินดอนเมืองเนี้ยไม่เคยนั่งเลย ส่วนใหญ่ก็จะขับรถแล้วก็ไปจอดที่อาคารจอดรถไม่เคยแบบ บินไปต่างประเทศอะไรนานๆ ถ้าบินภายในประเทศก็ ไปแค่แบบวันเดียว วันเดียวก็คือมองว่าแบบ นั่งแท็กซี่ไปกลับมันก็พอๆกับขับรถไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเวลาเข้าในสนามบิน โอ้ ไม่รู้ว่าแต่ละที่แอร์เป็นยังไงนะบ้างส่วนใหญ่ทุกที่จะแอร์เย็นมาก เตรียมเสื้อกันหนาวไปได้ด้วยก็ดี แล้วเขาก็จะมีแบบขวด เรากินขวดน้ำ ซื้อขวดน้ำมา เทน้ำเปล่าออกหมด เผื่อแบบว่า คือน้ำเปล่าที่มันขายด้านในมันขายราคาสูงไง เอาขวดเปล่าเข้าไปได้นะ ไม่มีน้ำอะไรเลยอย่างเงี้ย เอาเข้าไป แล้วก็ไปกรอกน้ำตามหน้าห้องน้ำหรือเป็นตู้กด เขาก็จะมีน้ำให้กดฟรี คือก็กินกินประทังชีวิตไป เพราะว่าราคามันก็ไม่ ได้แบบว่าสูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เข้าไปด้านในก็มีของกินเยอะ มีอะไรเยอะ แต่ราคาก็จะแพงกว่าที่เรากินร้านข้างนอก มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะปกติ การจองรถ คือเราบินมาที่ขอนแก่นมาครั้งนี้ก็ครั้งที่สองแล้วนะ การจองรถก็จะเป็นแบบ ก็จะจองค่ายเดิมของ Angel Angel เขาก็ไม่ได้มีเก็บค่ามัดจำหรืออะไรอย่างอื่นเลย ก็คือมาถึงถ่ายรูป บัตรประชาชนใบขับขี่ แล้วก็จ่ายเงินไม่ได้มีวางมัดจำอะไร ก็นำรถมาใช้เสร็จปุ๊บก็ไปคืน คือเขาก็มีให้เราแบบว่าไปส่งรถเลทได้อย่างสมมติว่าเรารับรถบ่ายโมงตรง เราอาจจะไปคืนเลท ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันเพราะก็ถามหน้าเคาน์เตอร์หน้างาน รถก็ โอเคก็แบบ Vios อะไรอย่างงี้ โตโยต้ายาริสอะไรอย่างงี้ รถก็ค่อนข้างที่จะใหม่อยู่ดี เน้นทริปเวลาเราไปเที่ยวไหนเราอายุเยอะแล้วเราก็จะเน้นแบบ ทุกอย่างสะดวกสบายนะ จองตั๋วไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็จะใช้ Traveloka ตลอด แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีแอปอื่นๆที่ราคาถูกกว่านี้ก็แนะนำมาได้นะ เพราะส่วนใหญ่ที่ใช้ในแอปเนี้ยก็คือเขาก็จะ ดูโปรโมชั่นที่แบบราคาตั๋วที่ถูกที่สุดแล้วอะไรเงี้ย เวลาจองก็จะจองล่วงหน้าประมาณ 2 อาทิตย์ขึ้นไป ส่วนโรงแรมก็จะใช้ Agoda มาตั้งนานแล้ว อย่างแอปอื่นก็ไม่เคยใช้นะ การจองโรงแรมผ่าน Agoda อย่างเงี้ย เราก็จะแบบดูชื่อโรงแรมแล้วเข้ามาดูใน Google Map ดูรีวิวว่าเขาให้คะแนน ดาวใน Google Map เนี่ยกี่คะแนนนี้ก็จะเป็นแบบ ทริคที่แบบว่าใช้ส่วนตัวของเราเองด้วยอะไรอย่างงี้นะ
วัดมหาธาตุแก่นนคร วัดหนองแวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เดิมวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ ดั้งเดิมของจังหวัดขอนแก่น มีอายุมากกว่า 200 ปี ขณะที่พระมหาธาตุแก่นนครนั้นเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2539 โดยสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี มีความสวยงามอลังการมากๆ และบริเวณยอดพระธาตุนั้น ก็จะจำลองแบบมาจากยอดธาตุพนมอีกทีหนึ่ง นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมภายในพระมหาธาตุแก่นนครได้ทั้งหมด 9 ชั้น โดยทุกชั้นจะมีความสวยงามและน่าสนใจแตกต่างกันไป ชั้นบนสุดจะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ อย่างชั้นที่ 1 ก็จะมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่มีลักษณะเป็นหอประชุม มีพระประธานประดิษฐานอยู่ 4 องค์ ซึ่งรอบๆก็จะมีการตกแต่งลวดลายต่างๆ ทั้งเสาบานประตูและหน้าต่างทั้งการแกะสลักเป็นนิทานเรื่องจำปา4ต้นโดยเฉพาะบานที่ประตูใหญ่ที่แกะสลักเป็น แบบรูป3มิติเลยทีเดียว จัดเป็นอีกวัดหนึ่งที่วัดสวยและศักดิ์สิทธิ์ของเมืองขอนแก่น ถ้าใครได้แวะมาเยี่ยมเยียนแถวโซนอีสานก็อย่าลืมไปกราบไหว้ที่วัดนี้ก็เป็นวัดดังเหมือนกัน ทริปที่มาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นครั้งนี้ก็มา1คืนนะ มานอน1คืน 1วัน ทริปสั้นๆ เราเน้นสบายนั่งเครื่อง พักโรงแรม แล้วก็ เช่ารถเที่ยว ขับรถหาของกินอะไรอย่างนี้ ขากลับก็มีเวลาเยอะแยะนะ แต่ไม่รู้จะไปไหนในจังหวัดขอนแก่นนะ ถ้าใครแบบเป็นคนจังหวัดขอนแก่นก็คอมเมนต์มาทีนะ เผื่อโอกาสหน้ามีไปใหม่อีก ว่าแบบมีอาหารที่ไหนเด็ดๆ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดที่ไหนที่แบบว่า เด็ดๆอะไรอย่างนี้บ้าง
รถเช่าโตโยต้ายาริสอันนี้มันก็ ไม่เคย แบบ ขับรถแล้วก็อยู่ดีรถก็ดับเอง เหมือนคล้ายๆมันน่าจะเป็นโหมด eco car ประหยัดพลังงานของเขานะ ที่วัดนี้ก็ คน มาทำบุญเยอะอยู่นะ หาร้านข้าวกินก่อนดีกว่า search พิกัดก่อนนะฮะ
ร้านนี้ก็เป็นอาหารตามสั่งที่ขับผ่านแถวๆบึงนะ คือสั่งกะเพราหมูไข่ดาว อุตส่าห์เขียนตัวใหญ่ๆว่าสุกๆ แม่ครัวเขาก็ทำมาแบบไม่สุก ก็กินไข่แดงไม่ได้นะฮะ เซ็งเปียก แต่ว่าอาหารที่นี่ก็ถือว่าราคาถูกกว่าที่กรุงเทพเยอะนะ มื้อนี้ก็ แค่แบบว่าไม่กี่บาทเองอะไรอย่างนี้ ขับรถผ่านอีกทีนึง ทุกอย่างก็คือก็ดูใน Google Map นะ ร้านนี้ก็น่าจะเป็นร้านดังอยู่นะ ชื่อร้านมิโดริคอฟฟี่ คือร่างกายอยากปะทะ ชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย คือรสชาติมันก็ดี เพราะว่าเป็นคนชอบทาน มัทฉะชาเขียวแบบไม่ใส่นม
Continue straight.
ในการมาเที่ยวครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาผ่อนคลาย มาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนที่นอนใหม่ เที่ยวคนเดียว ชิลๆ แล้วก็ส
In 600 meters, keep right.
บายๆไป บ้านเมืองที่ขอนแก่นช่วงนี้ก็รถค่อนข้างติดนะ ก็ มาช่วงประมาณวันที่แบบ 15-16 ธันวาเขาก็มีช่วงแบบว่ามหาลัยขอนแก่นเขารับปริญญารถก็เลยเยอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติรถจะไม่ค่อยติดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีแบบมาเดินเซ็นทรัล จังหวัดขอนแก่นเขาก็จะทำคล้ายๆเซ็นทรัลพระราม 9ที่กรุงเทพนะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เก่าพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย เดินดู ร้านนั้นร้านนี้ร้านนู้นก็มีเหมือนที่กรุงเทพนะเซ็นทรัลก็ แต่ละจังหวัดก็มีหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่จะขับกลับไปที่สนามบินออกถนนใหญ่นะ บรรยากาศโดยรวมของจังหวัดขอนแก่น ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเที่ยวครั้งนี้ค่าใช้จ่ายก็หมดไปรวมเบ็ดเสร็จของกินนั่นนี่นู่น ก็ประมาณแบงค์เทา4ใบถูกๆ เที่ยวแบบเบาๆ เที่ยวในประเทศไทยนะ เงินหมุนเวียนก็จะอยู่ในประเทศเราอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็พูดเผื่อไว้แบบเผื่อไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆ จะมารีวิวอะไรไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรในช่องหาที่ไปก็ไว้รับชมกันในตอนใหม่ๆละกันนะจ๊ะท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมผลงาน ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย บุย
และแล้วก็จบทริปการมาเที่ยวขอนแก่นครั้งที่สองนะ นั่งเล่นเกมรอไปจ้า ขึ้นเครื่องบ่าย 4